กังวลและสุดใจจะทำมาหารแบบไหนรับรองจะถูกใจฝีมือฉันอยากจะกินอะไรจะผัดจะทอดได้ดใจด้วยน้ำมันตราพึ่งมาทำมาหารด้วยกันดีไหมบอกมาสิ มันคือตราค